นี่คือ NG auto review ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึก และวันนี้เรามีบางสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริง Toyota Century สองพันยี่สิบห้า นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์หรูธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมีระดับงานฝีมือชั้นเยี่ยม และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด เรามาดูกันว่า Century รุ่นใหม่นี้จะรักษาชื่อเสียงในตำนานไว้ได้หรือไม่ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ภายนอกอันโดดเด่น โตโยต้า เซ็นจูรี่ สองพันยี่สิบห้า ยังคงความหรูหราแบบคลาสสิกแต่เพิ่มความทันสมัย ที่ทำให้ดูสง่างาม และโดดเด่นยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดุดันแต่แฝงไปด้วยความประณีตผสานเข้ากับไฟหน้าเลดที่ออกแบบ ให้รับกับตัวรถได้อย่างลงตัวไฟหน้าเหล่านี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีปรับมุมอัตโนมัติเพื่อเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่ในทุกสภาพแสงด้านข้างของตัวรถฐานล้อยาวพิเศษ เพิ่มความภูมิฐานขณะที่เส้นสายโครเมียม ช่วยเพิ่มความหรูหราอย่างมีระดับด้านท้ายรถก็น่าประทับใจไม่แพ้กันด้วย ไฟท้ายดีไซน์ใหม่และกันชนที่ได้รับการอัปเดตทำให้เซ็นจูรี่ดูล้ำสมัยแต่ยังคงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Toyota Century สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดปลั๊กอินขนาด สามจุดห้า ลิตร วี หก ให้สมดุลระหว่างพละกำลังและประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงได้อย่างสมบูรณ์แบบพละกำลังรวมสูงสุดถึง สี่ร้อยหก แรงม้าทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้อย่างทันใจไม่ว่าจะเป็นทางหลวง หรือในเมืององค์เซ็นจูรี่ก็สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างสง่างามระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพการขับขี่ และที่ขาดไม่ได้คือช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติที่ทำให้การเดินทางราบรื่นราวกับลอยอยู่บนก้อนเมฆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือคนนั่ง Toyota Century สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับนิยามใหม่ของความหรูหราห้องโดยสารของ Toyota Century สองพันยี่สิบห้า เป็นผลงานชิ้นเอกของงานฝีมือ ใช้วัสดุระดับพรีเมียมตั้งแต่หนังแท้เย็บ ด้วยมือไปจนถึงลายไม้จริงทุกจุดได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบความสะดวกสบายสูงสุดเบาะหนังกึ่งอะนิลีนเกรดพรีเมียมมาพร้อมฟังก์ชันทำความร้อนและระบายอากาศรวม ถึงระบบนวดสำหรับผู้โดยสารด้านหลังที่นั่งตอนหลังคือจุดเด่นของเซ็นจูรี่อย่างแท้จริง ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในลาวระดับผู้บริหารพร้อมเบาะปรับเอน ระบบความบันเทิงในตัว และแม้กระทั่งที่วางขาแบบออตโตมันเพื่อความผ่อนคลายขั้นสุด เทคโนโลยีก็เป็นอีกไฮไลท์สำคัญระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ พร้อมอินเทอร์เฟซใหม่ของโตโยต้ารองรับการเชื่อมต่อที่ลื่นไหล ระบบสั่งงานด้วยเสียง และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบเสียงระดับไฮเอนด์ที่ถูกพัฒนาเฉพาะสำหรับเซ็นจูรี่มอบประสบการณ์เสียงที่เหนือระดับผู้โดยสารตอนหลังยังมีแผงควบคุมส่วนตัวสำหรับปรับอุณหภูมิ ระบบเสียง และการตั้งค่าเบาะได้อย่างง่ายดายอีก ทั้งยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มทั้ง ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ราคาจำหน่าย โตโยต้า เซ็นจูรี่ สองพันยี่สิบห้า ถูกวางตำแหน่งเป็นรถยนต์ อัลตร้าลักชัวรีที่แข่งขันกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Rolls Royce และ Bentley โดยในประเทศญี่ปุ่น คาดว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเยน หรือราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ราคานี้สะท้อนถึงงานฝีมือระดับสูง เทคโนโลยีล้ำสมัย และความ exclusive ที่มาพร้อมกับการเป็นเจ้าของเซ็นจูรี่อย่างไรก็ตามการวางจำหน่ายนอกญี่ปุ่น ยังมีข้อจำกัด ทำให้มันเป็นรถหรูหายากในตลาด แล้ว โตโยต้า เซ็นจูรี่ สองพันยี่สิบห้า คุ้มค่าหรือไม่ หากคุณให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายระดับสูงสุด เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และตำนานแห่งความเป็นเลิศคำตอบคือคุ้มค่าแน่นอนนี่คือรถที่ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนขับเองหรือมีคนขับให้ จบการรีวิวของวันนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ โตโยต้า เซ็นจูรี่ สองพันยี่สิบห้า คุณจะเลือกมันแทนคู่แข่ง จากยุโรปหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์เชิงลึกจาก NG auto review แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้า